คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง มีประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่อย่างต่อเนื่อง อาทิ คณะประชาชนจากจังหวัดเพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระนอง และพะเยา ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store